ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ วินาทีพายุซัดแรง คนปลิว ของปลิว โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงที่ไทย ก่อนพายุฝนฟ้าคะนอง ฝนตกหนักเริ่มบางพื้นที่ 40 จังหวัดวันนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยงของวันจันทร์ที่ 20 มิถุนายนนะครับ ซึ่งนะครับเมื่อวานนี้ เราจะเห็นได้ว่า ในสื่อสังคมออนไลน์ ในโซเชียล ได้มีการแชร์คลิปภาพ ที่เกิดขึ้นที่บริเวณประเทศไทยของเรานะครับ วินาทีพายุฝนฟ้าคะนองพัดถล่ม โดยก่อนที่จะมีฝนฟ้าคะนองพัดถล่มนะครับ ก็มีลมกระโชกแรงเข้ามา ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เกิดขึ้นที่บริเวณจังหวัดกำแพงเพชรในช่วงเย็นนะครับ ในช่วงเวลาประมาณ 17 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกานะครับ โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งเกิดขึ้นนะครับ ในระหว่างที่พนักงานน่าจะเป็นบริษัทขนส่งพัสดุนะครับ ได้ทำการแพ็คของและจัดส่งพัสดุอยู่นั้น ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น โดยเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ ได้มีลมกระโชกแรง หอบเอาสิ่งของกระจัดกระจาย รวมถึงนะครับ กล่องพัสดุปลิวว่อน ซึ่งแรงลมดังกล่าวนะครับ มีจำนวนมหาศาล จึงพัดเอาประตูบานเลื่อนของโกดังโรงงานดังกล่าว บางส่วนได้ขาดออกเลยนะครับ และในบางส่วนก็หลุดลุ่ยกระจัดกระจาย จึงทำให้แรงลม พัดหอบเอากล่องพัสดุ รวมถึงนะครับ แรงลมจำนวนมหาศาลที่พัดกระแทกคน จนทำให้ล้ม และได้รับบาดเจ็บพกช้ำที่ข้อศอก แต่เหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ โชคดีไม่มีผู้เสียชีวิตแต่อย่างใด แอดมินก็ขอเป็นกำลังใจให้ในทุกพื้นที่นะครับ ที่ประสบวาตภัยในขณะนี้ รวมถึงนะครับขอให้ระมัดระวัง ในบริเวณที่มีอากาศร้อน อากาศร้อนเดิม และอากาศร้อนสะสม โดยเฉพาะพื้นที่ที่ไม่ค่อยมีฝนตกเลยในช่วงนี้นะครับ ฝนมาทีก็ต้องระมัดระวัง ในเรื่องของลมกระโชกแรงที่จะเข้ามาด้วยเช่นกันนะครับ รวมถึงเน้นย้ำนะครับ ในเรื่องของฝนที่จะเข้ามา โดยจะเริ่มเข้ามาในบางพื้นที่ก่อนนะครับ ในวันนี้ 20 มิถุนายน ซึ่งนะครับดังนั้นก็ต้องระมัดระวัง เพราะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน ในบางพื้นที่ก็มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่ในบางพื้นที่ก็ยังไม่มีฝน โดยฝนจะเริ่มกลับมาแล้วนะครับ ดังนั้นการขับขี่รถยนต์รถจักรยานยนต์ ก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นบนท้องถนนได้ง่ายนะครับ ดังนั้นผู้ขับขี่ต้องเตรียมความพร้อมและเช็คสภาพรถอยู่เสมอนะครับ เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุ ด้วยการใส่ใจตัวเองและเพื่อนร่วมงานนะครับ ดังนั้นการขับขี่รถยนต์ต้องเว้นระยะห่างจากรถคันอื่น และไม่ขับชิดท้ายของรถคันหน้านะครับ รวมถึงไม่ขับเร็วเกินไป ซึ่งความเร็วนะครับ จะทำให้ควบคุมรถไม่อยู่ โดยการขับขี่รถยนต์ ความเร็วไม่ควรเกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ และไม่ขับตีคู่รถคันใหญ่ เพราะคลื่นน้ำจะสาดใส่กระจกรถนะครับ เพราะจะทำให้มองไม่เห็นทัศนวิสัยในการเดินทางนะครับ รวมถึงไม่เปลี่ยนเลนกระทันหัน และให้สัญญาณไฟล่วงหน้า หากต้องการที่จะเปลี่ยนเลนก่อนนะครับ และไม่เหยียบเบรกกระทันหัน เพราะจะทำให้รถเสียหลักและลื่นไถลออกนอกเส้นทางนะครับ เพราะถนนลื่นในช่วงนี้ ก็ขอให้ระวังในการใช้รถใช้ถนนกันด้วยนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ ส่วนพื้นที่ฝนที่ตกจริงเมื่อวานนี้นะครับ ภาคเหนือมีฝนน้อยจนถึงฝนปานกลาง 30% นะครับ เมื่อวานนี้โดยตกมากที่สุดของภาคเหนือวัดได้ 27.2 มิลลิเมตร ที่บริเวณอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ส่วนภาคอีสานนะครับ เมื่อวานนี้มีฝนเล็กน้อยจนถึงฝนปานกลาง 30% นะครับ และมีฝนตกหนักโดยวัดได้มากที่สุดของเมื่อวานนี้ได้ 35.7 มิลลิเมตร ที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม ส่วนภาคกลางเมื่อวานนี้นะครับ ก็มีฝนเล็กน้อยจนถึงฝนปานกลาง 30% เช่นกันนะครับ โดยฝนตกมากที่สุดของภาคกลางเมื่อวานนี้วัดได้ 19.3 มิลลิเมตร ที่อำเภอสรรพยาจังหวัดชัยนาท ภาคตะวันออกเมื่อวานนี้มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางเช่นกันนะครับ 30% โดยตกมากที่สุดวัดได้ 24.3 มิลลิเมตร ที่อำเภอเมืองชลบุรี ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ ฝนเล็กน้อยถึงปานกลางเช่นกัน 30% เมื่อวานนี้ ฝนมากที่สุดวัดได้ 24.2 มิลลิเมตร ที่อำเภอพระแสงสุราษฎร์ธานี ส่วนพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางเช่นกันนะครับ 40% ตกมากสุด 11.5 มิลลิเมตร ที่ท่าอากาศยานภูเก็ต อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต และกรุงเทพมหานครเมื่อวานนี้มีฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลาง 60% นะครับ มีฝนตกหนักเข้ามาบางพื้นที่โดยฝนมากที่สุด 77 มิลลิเมตร ที่กรมอุตุนิยมวิทยาเขตบางนากรุงเทพนะครับ และเมื่อวานนี้ภาคเหนืออุณหภูมิสูงสุดวัดได้ 37.5 องศาเซลเซียส ที่อำเภอหล่มสักเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิสูงสุด อยู่ที่ 38 องศาเซลเซียสนะครับที่อำเภอโกสุมพิสัยมหาสารคาม ภาคกลางอุณหภูมิสูงสุด 39.4 องศาเซลเซียสเลยนะครับเมื่อวานนี้ที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี ภาคตะวันออกอุณหภูมิสูงสุด 37.9 องศาเซลเซียสที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกอุณหภูมิสูงที่สุด 36.5 องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์เมื่อวานนี้ และภาคใต้ฝั่งตะวันตก อุณหภูมิสูงสุด 34.0 องศาเซลเซียสที่อำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ส่วนกรุงเทพนะครับอุณหภูมิสูงสุด 37.7 องศาเซลเซียสที่ท่าเรือกรุงเทพเขตคลองเตยกรุงเทพมหานคร ส่วนในวันนี้นะครับคาดการณ์ดวงอาทิตย์ขึ้นและลงคำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือ ในวันนี้กรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:47 นาทีที่ประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:45 นาทีส่วนในวันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 5:28 นาที อุทยานแห่งชาติดอยภูคาอำเภอปัวจังหวัดน่านดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 5:39 นาทีส่วนนะครับสภาวะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้ากองบัญชาการกองทัพเรือคำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือ โดยในวันนี้ 20 มิถุนายนน้ำขึ้นเต็มที่เวลา 0:41 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง1เมตร40เซนติเมตรและเวลา 9:24 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง68เซนติเมตรและน้ำลงเต็มที่เวลา 6:19 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง52เซนติเมตรและ 17:48 นาทีต่ำกว่าระดับทะเลปานกลาง88เซนติเมตรนะครับเดี๋ยวเราจะไปเช็คสภาพฝนในวันนี้กันนะครับจากทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาเทียบโมเดล ECMWF windy.com ส่วนการคาดการณ์ฝนในวันนี้และในอีก10วันล่วงหน้านะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยาเทียบโมเดล ECMWF windy.com ซึ่งในวันนี้นะครับ 20 มิถุนายน 2565 จนถึง 29 มิถุนายน 2565 ซึ่งนะครับ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทยทะเลอันดามันและทะเลอ่าวไทย และหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมเวียดนามทางตอนบนทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา 40 จังหวัดก่อนนะครับในวันนี้คืนนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ตกได้บางพื้นที่นะครับจากนั้นในวันพรุ่งนี้ 21 มิถุนายนจนถึง 29 มิถุนายนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นนะครับและหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมเวียดนามตอนบนจึงทำให้ฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นฝนตกหนักบางพื้นที่เน้นด้านรับลมมรสุมคลื่นลมจะมีกำลังแรงขึ้นนะครับขอให้ประชาชนทั้งไทยตอนบนและไทยตอนล่างระวังฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและฝนตกหนักขอให้เพิ่มความระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองและชาวเรือขอให้ระวังในการเดินเรือ บริเวณที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นนะครับในวันพรุ่งนี้ 21 จนถึง 29 มิถุนายน 2565 และขอให้ระวังนะครับ ในบริเวณที่มีอากาศร้อนเดิมอากาศร้อนสะสม ที่จะเป็นชนวนเหตุให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงเข้ามาพร้อมกับพายุฝนนะครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดบริเวณภาคเหนือนะครับในวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ 20-21 มิถุนายน 2565 อยู่ที่ 33 จนถึง 37 องศาเซลเซียส ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ อุณหภูมิสูงที่สุดจะอยู่ที่ประมาณ 35 จนถึง 38 องศาเซลเซียส พื้นที่ของบริเวณภาคกลางอุณหภูมิสูงสุด 35-38 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก 32-37 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครปริมณฑล 34-37 องศาเซลเซียส ส่วนพื้นที่ภาคใต้นะครับ 32 จนถึง 36 องศาเซลเซียส ก็ขอให้ระวังบริเวณที่มีอากาศร้อนเดิมอากาศร้อนสะสม ระวังพายุฝนฟ้าคะนองที่จะเข้ามานะครับ โดยจะมีลมกระโชกแรงเข้ามาก่อนฝนตกฟ้าคะนองนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับร่องมรสุมที่เคลื่อนขึ้นไปพาดผ่านบริเวณประเทศจีนทางตอนใต้และเวียดนามทางตอนบน จะค่อยๆเลื่อนลงมานะครับ จนถึงในวันพรุ่งนี้จะเลื่อนลงมาพาดผ่านใกล้กับประเทศไทย ฝนฟ้าคะนองจึงเริ่มที่จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ และในบางพื้นที่ของวันนี้จะเริ่มมีฝนเข้ามาแล้วนะครับ แต่ยังคงเป็นส่วนน้อยนะครับ โดยเฉพาะด้านรับลมมรสุมจะเริ่มเข้ามาก่อนนะครับในวันนี้ บริเวณทะเลนะครับทั้งฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทย ก็ขอให้ระวังคลื่นลมแรงนะครับ คลื่นสูงได้มากกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝน ส่วนบริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรนะครับ หลังจากนั้นมรสุมจะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นนะครับ 21 จนถึง 29 มิถุนายนนะครับ ภาคเหนือในวันนี้จะมีฝนเข้ามา 30% เน้นแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนเข้ามา 30% นะครับ เน้นเลย หนองคาย บึงกาฬ ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามา 30% ของพื้นที่ บริเวณนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี และสมุทรสงคราม ส่วนภาคตะวันออกนะครับ จะมีฝนเข้ามา 30% เช่นกันเน้นนครนายก ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝน 30% ของพื้นที่ ตกได้ในบางเขตบางพื้นที่นะครับ เน้นในช่วงบ่ายจนถึงค่ำ ส่วนพื้นที่ของภาคใต้นะครับ ในวันนี้ฝน 40% ของพื้นที่ ทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกเน้นเพชรบุรี สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ดังนั้นนะครับ ตั้งแต่ในคืนนี้จะเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาแล้วในบางพื้นที่ และ 21 มิถุนายนเป็นต้นไปจนถึง 29 มิถุนายน มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นนะครับ ขอให้ระวังฝนตกฟ้าคะนองและบริเวณที่มีฝนต้องระวังเป็นพิเศษในเรื่องของลมกระโชกแรงนะครับที่จะเข้ามา หากมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไร แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ